ผมเชื่อว่าในโลกนี้มีคนจำนวนมหาศาล ที่เกิดขึ้นมาและตายไปโดยที่หาความฝันของตัวเองไม่เจอ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่จะต้องหาความฝันให้เจอและทำให้มันเป็นจริง เห็นเลือนเลือนขอบฟ้าไกลๆ ถึงแม้จะไกลสักเท่าไหร่จะไป ให้ถึง มัน ฝันของเรา ฟ้าเลือนเลือนกับฝันลางๆถึงแม้จะมองไม่เห็นทางก็ยังเป็นฝัน ดี อยู่ในใจ จะมีใครมองว่าไม่เจียงก็ไม่เห็นเป็นไร จะมีใครมองว่าไม่ใช่ ก็ไม่แค่ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอหาทาง หาหนทาง จะวิ่งจะเดินจะพักเอาแรง จะขาวจะดำเหลืองแดงก็ตามแต่หัวใจ แต่อย่าหยุดฝัน จะมีใครมองว่าไม่เจียงก็ไม่เห็นเป็นไร จะมีใครมองว่าไม่ใช่ ก็ไม่แค่ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่
คือเราเอาสิ่งที่สะสมมาแล้วก็สิ่งที่เราเจอ มาสร้างเป็นแรงบันดาลใจ เราพอเรามีฝัน เราก็ทำตามไปตามฝันที่เราฝันเนี่ย
ความฝันเนี่ยมันคีปมันทำให้เราเหมือนว่าเออทำให้เรามีกำลัง
ค่ะ
ที่จะทำให้นู่นทำให้นี่ดีกว่าที่ว่า อยู่ไปเฉยๆ
ฝันจะไป ตาม
ดูว่าใจอะไรที่รักจริง หาเจอ เห็นไกลๆจุดหมายปลายทาง ถึงเวลาหรือยังที่เราจะก้าวไป ไปเป็นอย่างที่ฝัน จะมีใครมองว่าไม่เจียมก็ไม่เห็นเป็นไร จะมีใครมองว่าไม่ใช่ ก็ไม่แคร์
พี่ก็หวังว่า nanglen เนี่ยน่าจะเป็นสถาบันอะไรสักอันหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้ให้น้องๆหรือเพื่อนๆหรือใครที่เห็นว่า มีความสุขกับมันได้จนแก่นะ
เราทำทำตามความฝันของเราได้ ซึ่งเงินทองอะไรก็ซื้อไม่ได้ ไม่มี
จริงๆพี่พี่ชอบเล่นดนตรี การได้เล่นดนตรีนี่คือคือ มันมีความสุข
จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่
ผมว่า เป็นเรื่องของสไตล์ในการเขียนเพลงนะ ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจับเอาเอาสิ่งละอันพันละน้อยในในในชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ที่เห็นเนี่ยเอามา ร้อยเป็นเรื่องทำให้คนสามารถคิดตามได้ง่ายๆ นะครับแล้วก็ ผมว่ามันมันมันเข้าถึงคนได้ง่ายครับเขาใช้คำง่ายๆ เล่าเรื่องง่ายๆมีที่มาที่ไปชัดเจน ว่าสวยดีครับเนื้อร้องสวยมากๆ
เพลงเขามันจริงอ่ะ มันโดนเพราะว่ามัน มันเป็นเขาเรียกอะไรสัจธรรมปะคือเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตก็อย่างนี้แล้วก็ ก็เดินต่อไปหรือแม้แต่เพลงจบที่บอกว่าเรื่องความฝันอะไรเงี้ยคือ คือพี่เขาอายุขนาดนี้เขายังบอกมีความฝันเลยอะไรเงี้ยคือมันมองโลกในแง่ดีมันมองโลกในในมุมที่ เวลาเราอยู่ในวงความทุกข์แล้วอ่ะเรามักจะมองไม่เห็นมุมเหล่านี้แล้วผมเชื่อว่า เพลงพวกนี้ถ้าถ้าได้กระจายไปสู่หลายๆคนมันจะ มันจะช่วยให้หลายๆคนดำเนินชีวิตไปได้แบบ เข้าใจอย่างที่ชีวิตมันเป็น
การที่พี่เขาเหมือนเหมือนมีประสบการณ์เยอะอะทำให้เพลงที่เขาแต่งกลั่นกรองออกมาแล้วมันกลายเป็นแบบ เพลงที่เราก็เองก็รู้สึกว่ามันเข้าใจอ่ะก็ขอให้ ทำต่อไปค่ะก็จะติดตามเรื่อยๆ
ไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน